สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่รอรับฟังเกี่ยวกับเรื่องตั้มวังดู่นะครับ หลายวันแล้วนะพี่จ่ายุ่งจริงขอขอโทษจริงนะครับอ่ะเอาตามที่สัญญาไว้แล้วกันนะครับพี่จ่าจะขอเท้าความไปถึงวันที่รู้จักตั้มวังดู่ก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาเล่าเรื่องที่ว่าสี่วันสี่คืนเนี่ยที่พี่จ่าเจออะไรบ้าง ไม่ใช่พี่จ่าคนเดียวที่เจอนะครับครูแดงก็เจอซ้อนฝันอีกนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว เท้าความไม่รู้เลยพี่จ่ารู้จักตั้มวังดู่เพราะเฮียตั้มหำโต่งนะครับเอ่อสมัยก่อนเนี่ย พี่จ่าได้จ้างวานเฮียตั้มมาเล่นโฆษณานะครับ ให้เรื่องหนึ่ง เสร็จแล้วพอจบเรื่องนะครับเฮียตั้มก็พี่จ่าก็ถามว่าอยู่ไหนเป็นหลักแหล่งบ้างเผื่อพี่มีงานจะได้เรียกใช้อีกอะไรประมาณนี้พี่ตั้มบอกว่าก็อยู่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่งหรอกเพราะก็พาทีมงานไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ทำคอนเทนต์เรื่อยๆเปื่อยนะพี่จ่าก็เลยว่าอ่ะงั้นถ้ายังไงบ้านพี่ก็พื้นที่กว้างขวางอยู่ถ้าอยากอยู่นี่ก็อยู่ได้นะครับก็เฮียตั้มก็เลยตกลงขอมาอยู่กับพี่จ่าเอาก็เลยพาอาจารย์ออสลอยซี่ อาจารย์ไข่ทางดำนะครับเฮียหมู ชัยขวัญ ก็รวมทั้งสมาชิกครอบครัวของเฮียตั้มก็อยู่ที่บ้านพี่จ่าเกือบปีนะครับ ระหว่างที่เราอยู่กันเนี่ยก็เหตุการณ์ปกติเย็นมาก็มีคุยกันทุกวันนะครับบ้านพี่จ่าไม่เคยเงียบเหงานะพี่จ่าเองก็ไม่ได้ดื่มเหล้าก็เข้าห้องอัดอย่างเดียวแล้วก็มีเวลาก็มานั่งเล่นกับน้องๆเขาพออยู่มาสักระยะหนึ่งนะครับเฮียตั้มหำโต่งเนี่ยได้พาตั้มวังดู่มาอยู่ด้วยนะครับ พามาแนะนำให้รู้จักนะพี่จ่าเองก็ไม่รู้จักนะครับไม่เคยรู้จักมาก่อนนี่เรื่องจริงนะครับพี่จ่าไม่ได้ดูแนวอินดี้ไม่ได้ดู โซเชียลแบบนี้นะพี่จ่าจะดูเกี่ยวกับพวกงานเพลงทำเพลงหรือ งานอื่นๆมากกว่าหรือไม่ได้สนใจพอเข้าไปเช็คดูนะครับเช็คดูอ่ะตั้มวังดูก็เลยกลายเป็นคนที่อ๋อเขาคนดังคนหนึ่งนี่หว่าดังมาจากจนนี่มือปราบนะครับ ก็เลย มาวันแรกยังไม่ได้อยู่นะครับเขาอยู่หนองแขมนะกำลังเปิดหมวกอยู่อะไรประมาณนี้นะครับเปิดหมวกอยู่เฮียตั้มรู้แหล่งที่มาของตั้มวังดู่อยู่ไหนก็คือจาก เอ่อ เอ่อเสี่ยปุ๊นะครับเสี่ยปุ๊ท่านมามาหาตั้มวังดู่ที่สายสี่ที่หนองแขมใกล้บ้านพี่จ่านะครับก็เลยประมาณอาทิตย์กว่าเฮียตั้มก็ได้พามาอยู่พี่จ่าที่บ้านนะครับ ก็อยู่กันเฮียตั้มเนี่ยบอกตรงเลยนะครับ เขาจะพยายามช่วยดูแลตั้มวังดู่อย่างดีมาตลอดนะครับอันนี้พี่จ่ายืนยันได้เลยนะครับไม่ได้มาสร้างภาพหรือไม่ได้อะไรทั้งสิ้น ทุกครั้งทำคลิปจะต้องเรียกเฮียตั้มวังดู่มากินข้าวก็คือทำคลิปซื้อของซื้ออะไรเนี่ยราคาโอ้หลายตังค์นะครับแต่ละมื้อแต่ละมื้อเนี่ยนะฮะก็มากินข้าวกันทำคลิปคลิปกินเฮียตั้มทำคลิปกินก็มีตั้มวังดู อยู่ด้วย พอมาวันหนึ่งรู้สึกว่า ตั้มวังดูโวยวายอะไรบางอย่างเหมือนกับโดนบังคับจริงๆแล้วไม่ได้บังคับนะพี่จ่าขอขอเล่าเล่าในในแง่มุมที่ค่อนข้างจำกัดนิดนึงนะครับจะไม่พูดถึงเรื่อง ที่ไม่ดีของตั้มวังดูสักเท่าไหร่จะมีบ้างบางบางบางตอนบางอย่างที่พี่จ่าต้องพูดเพราะว่าเป็นที่มาของคำว่าที่พี่จ่าเจอมาสี่วันสี่คืนเนี่ยนะครับมันเกิดจากอะไรนะครับเท้าความไปก่อนนะครับมีวันหนึ่งก็ วังดูก็โวยวาย โวยวายมาฟ้องพี่จ่าว่าผมโดนบังคับกินอย่างนั้นอย่างนี้ผมไม่หิวก็ต้องบังคับให้กินอะไรเงี้ยซึ่งตัวเองกินข้าวอิ่มแล้วนะครับแล้วก็เฮียตั้มเขาแค่ชวนเขาแค่ชวนนะครับไม่ได้บังคับอะไรทั้งสิ้นพี่จ่าเป็นพยานได้เลยต่อหน้าฟ้าต่อหน้าฝนนี่เลยนะครับไม่ไม่ได้บังคับเลยอ่ะไม่ทำก็ไม่ทำเฮียตั้มก็ไปทำกับอาจารย์ออสไปกินกัน ตอนนี้ก็นิสัยตั้มมาดูเนี่ยเป็นคนขี้โวยวาย อารมณ์หงุดหงิดเร็วมากนะครับซึ่งเขาเป็นผู้พิการพี่จ่าเลยเข้าใจก็เลยใช้ไม้อ่อนในการคุยนะครับจะไม่ใช้จะไม่ด่าไม่เคยด่าเขาเลยตั้งแต่อยู่นี่มาไม่ด่าใครด้วยนะครับไม่เคยด่าใครมีแต่คุยดีอันไหนที่รุนแรงพี่จ่าจะเงียบพี่จ่าจะใช้เหตุผลคุยนะครับ พอเริ่ม ระหองระแหงกัน สักระยะหนึ่งเรื่องนี้นะครับและมีอยู่วันหนึ่งนะครับ ตั้มวังดู่ได้ต่อยหน้าอาจารย์ออสซึ่งพี่จ่าไม่รู้เรื่องนะครับพี่ตั้มพยายามปิดบังเรื่องนี้เนื่องจากว่าไม่อยากให้พี่จ่าเนี่ยลำบากใจว่าพาคนมาที่บ้านแล้วมีการทะเลาะวิวาทกันนะครับอาจารย์ออสเนี่ยตาบวมเขียว นะครับพี่จ่าก็ถามเป็นอะไรไอ้ถามพี่ตั้มไอ้อาจารย์ออสเป็นอะไรมาโอเคเมาแกลื่นล้มนะครับ ผ่านไปประมาณ สามสี่ วันได้นะครับพี่จ่าสังเกตว่าไอ้เฮียตั้มเขาไม่ค่อยเข้าบ้านวังดูก็ไม่ค่อยคุยกับอาจารย์ออส แยกที่นอนกันอยู่อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งอาจารย์ออสเนี่ยเวลาแกเมานะครับแกจะเพ้อแกจะพูดคนเดียวหรือได้ยินคนพูดอะไรเนี่ยแกจะแทรกขึ้นมาทันทีทั้งที่ตัวเองหลับอยู่แต่สมองแกไม่ได้หลับนะครับก็เลยทำให้ตั้มวังดูเกิดความรำคาญมั้งแล้วเขาคุมอารมณ์ไม่อยู่ไปต่อยตีแกขณะที่แกเมานะครับพี่จ่ามารู้ตอนหลัง สามสี่ วันให้หลังนะครับก็เลยเค้น ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมีปัญหาอะไรกันทำไมไม่บอกพี่อะไรประมาณนี้อาจารย์ออสก็เลยสารภาพมาว่า เฮียตั้มสารภาพก่อนพี่จ่าโทรคุยเฮียตั้มจะไม่ค่อยเข้าบ้านเนาะไปนอนข้างนอกบ้างอะไรบ้างก็เลยอยากรู้สาเหตุเป็นเพราะอะไรตั้มก็เลยสารภาพว่า ตั้มวังดู ตีอาจารย์ออส หลายวันแล้วอ้าวทำไมไม่บอกพี่เราเขาเกรงใจพี่จ่าไม่อยากให้พี่จ่าลำบากใจอ่ะพี่จ่าก็เลยเรียกอาจารย์ออสมามาดูมาถามตกลงมันเกิดอะไรขึ้นเขาบอกผมไม่รู้ตัวเลยอาจารย์ออสไม่รู้ตัวนะครับแล้วแกผูกเจ็บอะไรไหมแกก็ไม่ผูกเจ็บอะไรก็แล้วแล้วไปเพราะว่าเขาไม่อยากไม่อยากไปจองเวรอะไรใคร แล้วบางดูเขาก็เริ่มโวยวายนะพี่จ่าก็เลยเรียกตั้มมาดูมาวันนั้นเฮียตั้มก็พาอาจารย์ออสไปข้างนอกพี่จ่าก็อยู่กับชัยขวัญแล้วก็ตั้มบังดู บังดูโวยวายโวยวายแบบแบบ ด้วยนิสัยเขานะครับโวยวายแบบโอ้โหนิสัยแบบ เปลี่ยนจากบุคลิกธรรมดานะครับเป็นคนเอาเรื่องเอาราว อ่าโทษทีครับเมื่อกี้พี่อยาก stop ไว้ถึงไหนแล้วไม่รู้ เอ่อพอเริ่มรู้นะครับโทษทีโทษทีเมื่อกี้มีธุระนิดหนึ่งนะครับก็เลย stop คลิปไว้เอ่อน่าจะถึงประมาณว่าเอ่อเรียกอาจารย์ออสมามาสอบมาเค้นมาถามมานะครับว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าสารภาพมาว่าโดนเอ่อตั้มบังดูต่อยเข้าที่หน้าซึ่งมือตั้มดูมีแต่กระดูกนะครับต่อยหน้าบวมหน้าช้ำนะครับเสร็จแล้วก็พี่จ่าก็เลยเอ่อ พี่ตั้มก็เลยพาไปหาหมอไปเอ่อจะไปรู้สึกว่า จะไปไปแจ้งความอะไรสักอย่างคือตั้มบังดูพอจะออกจากบ้านไปพี่จ่าก็พยายามถามด้วยเหตุผลนะจะไปทำไมมีอะไรกันตั้มโวยวายเป็นคนละเรื่องเลยนะโวยวายแบบเฮ้ย ตอนตอนที่ปกติกับเราเขาไม่เป็นขนาดนี้นี่หว่าอะไรเงี้ยพี่จ่าก็เลยเงียบไว้อันนี้เมื่อเขาจะไป เขาก็ไปแหละบังคับให้ชายขวัญไปส่งเขาจะคือไปไปเดียวเก็บเสื้อผ้าเสื้อผ้าไปเลย ไม่มีตังค์สักบาทนะพี่จ่าก็ให้ตังค์ไปพันหนึ่งนะให้ให้ให้ชายขวัญเนี่ยไปส่งแล้วแอบให้ชายขวัญเอาตังค์ให้เขาก็ไป นะครับหลังจากไปเนี่ยเกิดเรื่องราววุ่นวายขึ้นมาเยอะมากนะเพราะก็ โจมตีมาทางเฮียตั้มมาทางจารย์ออสซึ่งทางนี้บอกตรงนะพี่จ๋าพูดได้เลยนะเต็มปากในๆคนก็ตายไปแล้วเนาะ ทางเฮียตั้มไม่มีความผิด นะครับมีแต่ทางนู้นเขาโวยวายขึ้นมาแต่เขาไม่เคยด่าพี่จ๋านะในในคลิปที่เขาทำคลิปไลฟ์สดด่าด่าทางเนี้ยซึ่งเอาเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องมาด่านั้นจบไปเนาะเอาเป็นว่า โยงเข้ามาเรื่องนี้ ถ้าทำไมพี่จ๋าถึงได้รู้ว่านิสัยเขาเป็นอย่างนี้นะครับโวยวาย เขากลับมาหาพี่จ๋าอยู่หลายครั้งนะครับมาอยู่พี่จ๋าเนี่ยคือล่าสุดที่เขาไปเขาไปหาจอนนี่เสร็จแล้วก็หนีโรงพยาบาลอีกนะครับก็หนีมาหาพี่จ๋าเนี่ยแหละจะจะไม่รับไว้คือคือตั้งใจแล้วว่าคือขอเลือกขอหมดความวุ่นวายในบ้านแล้วกันไม่เอาความวุ่นวายเข้ามาบ้านสุดท้ายก็สงสารเขานะครับสงสารมากก็เลยอ่ะอย่างน้อยพี่จ๋าก็บ้านก็ประมาณเก้าไร่มีบ้านกระต๊อบข้างในอีกหลังหนึ่งก็เลยให้เขาไปอยู่ตรงนั้นนะครับเพื่อให้แยกออกจากแยกห่างจากสมาชิกที่อยู่บ้านพี่จ๋าซึ่งมีหลายคนนะครับ ก็อยู่สักระยะหนึ่ง พี่จ๋าก็พาไปหาหมอที่โรงพยาบาลทรวงอกก็ได้ถึงได้รู้ว่าเขาป่วยจริงตอนแรกคือเชื่อเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างนะเพราะว่าพลัง power เขามามาเป็นระยะระยะ ก็เห็นเอ็กซเรย์จากคุณหมอนะครับโอ้รู้เลยว่าปอดเขาไม่เหลือเหลือข้างเดียวอีกข้างหนึ่งกำลังลาม นะครับก็เสร็จก็ ออกมาก็หนีอีกนะครับหนีอีก ก็ไปอยู่ที่อื่นเนี่ยก็กลับมาหาพี่จ่าอีกรอบนี้เขาเหมือนกับคนหมดแรง นะครับพี่จ่าก็เลยพาไปหาหมอเขาไม่ไหวทนไม่ไหวคือหายใจไม่ออกก็เลยพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลสามพราน นะครับไปโรงพยาบาลสามพรานก็ได้ยามาชุดชุดใหญ่เลยไปอยู่นอนทั้งคืนหนึ่งนะครับพี่จ่าเคยทำคลิปไปอยู่ก็เหลืออดแต่พี่จ่าก็ด่าด่ามันด่าแต่ ขอด่าทีเถอะอะไรเงี้ย พอมาถึงบ้านพี่จ่าไปทำงานนะครับช่วงบ่ายกลับมาเย็นปุ๊บหายเลยตัวหายไปเลยเหลือแต่ยา นะครับยาก็ไม่ไปเม็ดเดียวก็ไม่ได้กินก็หายไปตั้งแต่นู้นมายาวสาบสูญไปจนถึงปัจจุบันนี้นะครับก่อนหน้าที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ยนะเอาข้ามมาทางตอนนี้เลยแล้วกันเป็นสาเหตุที่พี่จ๋าเล่าให้ฟังว่าทำไมพี่จ๋าถึงรู้นิสัยเขาว่าเขาเป็นคนแบบนี้ผูกอาฆาตเจ็บแค้น นะครับพอ ประมาณกลางเดือนที่แล้ววันที่สิบห้า สิบหกนี่แหละเขาโทรหาพี่จ๋า นะครับนัดพี่จ๋าว่าพี่จ๋าผมอยู่ท่ารถ อำเภอพิบูลมังสาหารพี่จ๋าก็เลยอ่ะเห็นคลิปจากเก็บปุ๊กับเจนนี่มือปราบอยู่นะครับก็ติดตามอยู่สักระยะหนึ่งก็เลยไม่สนใจอะไรแต่มีคนโทรมารายงานเยอะมากนะครับก็ก็เออต่างคนต่างอยู่ดีกว่าอย่างนั้นเขากลับไปอยู่บ้านเขาแล้วก็คงไม่มีอะไรหนีเข้ากรุงเทพอีกไปหาพี่จ่าที่บ้านอีกนะครับแต่ไม่เจอพี่จ่ายังไม่กลับกรุงเทพนะตอนนั้นนะคือเขาไปก่อนล่วงหน้าสองวัน แล้วก็พยายามโทรหาเขาอยู่เขาโทรมาคือตั้งแต่โทรมาก่อนหน้าสิบห้า กลางเดือนพฤศจิกาไอ้กลางเดือนกันยากันยานะครับกลางเดือนกันยาเขาโทรหาทุกวันเลยพี่จ่าก็ทำงานก็โทรคุยเขาเป็นระยะนะครับคุยเขาเป็นระยะรับบ้างไม่รับบ้างนะครับดูสาระก่อนวันไหนที่ตัวเองยุ่งก็ไม่รับ แล้วก็ พอหลังจากที่พี่จ่ากลับกรุงเทพไปกลับมาที่ร้อยเอ็ด นะครับจนมาถึงวัน เอ่อ ที่ยี่สิบห้า น้องบอลโพสต์นะครับว่าตั้มวังดู่เสียชีวิตแล้วพี่จ่าก็เลยโทรไปเช็คว่าอยู่ที่ไหนตายที่ไหนอ๋อตายจริงไหมเขาก็ยืนยันจากจากหมอแล้วว่าเออตายจริงครับพี่อ่าโอเค คืนนั้น เอ่อพอพี่พี่จ่าประสานไปยังเสี่ยปุ๊ก็เลยอยากรู้ว่าไปอยู่วัดไหนอะไรไงนะครับคืนนั้นเลยตีสามกว่าอันนี้เราเข้าเรื่องกันนะครับ จะนอนอยู่บ้านนี่แหละอยู่ที่ร้อยเอ็ดอยู่คืนนั้นตีสามสะดุ้งตื่นขึ้นมาได้คือในฝันได้ยินว่าไปส่งผมหน่อยพี่ไปส่งผมหน่อยพี่สะดุ้งตื่นมาแล้วก็ไม่ได้หลับอีกเลยก็เลยเช้ามาคิดว่าเอา ไหนๆก็ร้อยอุบลเนี่ยก็คงไม่ไกลเท่าไหร่พี่จ่าก็เลยประสานงานไปยังเสี่ยปุ๊ก็ติดต่อแกไม่ได้แกไปเล่นหนังถ่ายหนังอยู่ก็เลยโทรหาเจรินนะเจรินก็ยังไม่ทราบพิกัดชัดเจนแต่ว่าโทรไปเช็คที่ทางเจนี่นี่ก็ยังติดงานยังไม่ตื่นอะไรมาเนี่ยคือแกไปงานมานะครับแล้วก็ประสานไปยังแอดมินก็ยังไม่มีใครรู้ชัดเจนแต่ รู้จักเพื่อนๆของลูกน้องของเจนี่นะว่าอยู่วัด วัดวัด ตาตา ตาอะไรทุกอย่างที่พี่จ่าไปนะที่อำเภอวารินนะพี่จ่าก็อ่ะเช้ามา นั้นคิดถึงตอนตอนตีสามมันมันก้องอยู่ในหูก็เลยอ่ะไปแล้วกันเพราะว่าตั้มวังดูเนี่ยเคยบอกกับพี่จ่าหลายครั้งหลายรอบว่าถ้าผมตายนะครับพี่ไปงานศพผมนะซึ่งมันพูดจนเราน่ารำคาญพี่จ่าเลยรับปากเออเออพี่ไปเองนะเองไม่ต้องพูดหรอกตอนนี้เอาชีวิตให้รอดแล้วกันพี่จ่าบอกงี้นะครับ ทุกครั้งที่ไปหาจะพูดคำนี้เวลาเขาอ่อนแอมาเขาจะบอกถ้าผมตาย พี่ไปงานศพผมนะผมจะตายที่นี่ตายที่บ้านพี่จ่าบ้างตายที่ที่อื่นบ้างเขาอยู่กับเราเขาบอกว่าตายกับเรานะก็ไม่เป็นไรคนตายก็กูจัดการเผาให้เองอะไรประมาณเนี้ย พอทราบข่าวก็ไปพี่จ่าก็ได้เดินทางไปที่จังหวัดอุบลนะไปที่อำเภอวารินในวันที่ยี่สิบเจ็ด เพื่อไปส่งวิญญาณก็คิดว่า คงมีคนไปเยอะแหละคงมีทีมงานของทางจอนนี่ทางเสี่ยปูทางอะไรทางเพื่อนๆเขาที่เคยอยู่ทางนู้นคงไปกันเยอะก็เลยไปแบบ แบบไม่ได้เป็นทางการไม่ได้ประกาศบอกใครมากมายนะครับไม่ได้บอกทางนู้นมากมายบอกแค่เจลิน อ่าแล้วก็เสี่ยปุ๊เสี่ยปุ๊ก็ถามว่าจะมาไหมอ่าแกก็ติดงานอยู่เนาะพอพี่จ่าไปนะครับ วันที่เผาสุดท้ายมีพี่จ่ากับเจนนี่มือปราบสองคน ที่ไปจะเลยคิดถึงคำพูดของตั้มวังดูวันที่ผมตาย ผมจะทำให้พี่สองคนเจอกันจะมีแต่พี่สองคนที่อยู่งานศพผมนี่สาบานได้ต่อหน้าต่อหน้าฟ้านะครับให้ฟ้าผ่าตายหาที่หงเลยจริงคำนี้มันก้องอยู่ในหูพี่จ่าเฮ้ยพี่จ่าก็ประหลาดประหลาดใจนะครับ เฮ้ยงานงานศพตั้มวังดูคนคนมาท่านนี้ นะครับเจลินก็ตามมาทีหลังเพราะพี่จ่าประสานงานกันอยู่แกรอแกรอเชนจังมั้งก็เลยมามาทีหลังนะครับก็เลยทำร่วมกันกับทางจอนนี่จนจนเสร็จพิธีนะครับพิธีก็คงไม่ไม่ได้ยาวอะไรมีพระสวดทีท่านก็ยังยังไม่พี่จ่าในใจยังติดค้างอะไรบางอย่างเฮ้ยยังไม่จบนะ พอเราเสร็จศพกลับมาปุ๊บคืนนั้น พี่จ่าฝันในฝันอีกแล้วนะครับคืนนั้นเลยไปนอนที่สุรินทร์นะครับไปทำไปทำขอนไม้ไปรับงานเหมานะครับพี่จ่านอนคืนหนึ่ง ประมาณที่สามเหมือนกัน รู้สึกว่าเห็นตั้มวังดูยืนอยู่หน้าบ้านชุดดำ นะครับในในในนิมิตฝันแต่เป็นเงาเงาเขานะครับในนิมิตเขายืนยืนแต่ไม่พูดนะครับยืนอยู่นั่นแหละยืนเหมือนกับขออะไรบางอย่างขออะไรพี่จ่าบางอย่างใครเชื่อก็ก็เชื่อนะใครไม่เชื่อก็ผ่านไปนะครับอันนี้เล่าให้ฟังตามความเป็นจริงที่พี่จ่าเจอมานะครับความรู้สึกที่เจอมา จะเป็นฝันหรืออะไรก็ช่างจะเป็นเรื่องจริงที่เขามาหาพี่จ่าก็ช่างนะครับ เห็นเป็นตัวข้างๆเขาเนี่ยเป็นตัวดำผอมๆอยู่นะอยู่ข้างบ้านเหมือนมายืนขออะไรบางอย่างและต่อมาพี่ก็จ่าก็เห็นภาพจันออสกับเฮียตั้มหำโต่งอยู่ในอยู่ในฝันในความรู้สึกนั่นแหละเห็นแต่หน้าสามคนเนี้ยเวียนอยู่ในในหัวพี่จ่าลูกสะดุ้งตื่นขึ้นมาว่าเออ พอพอจะเข้าใจแล้ว นะเองเองอาจจะมาขออะไรบางอย่างขออโหสิกรรมเขาหรืออะไรบางอย่างมาบอกอะไรบางอย่าง เช้ามาพี่จ่าเลยโทรหาตั้มตั้ม ตั้มอยู่ไหนตั้มอยู่กรุงเทพหรืออยู่สุรินทร์น้องตั้มบอกว่าอยู่อยู่อยู่บ้านที่สุรินทร์อ๋อพอดีเลย อ่าประจวบเหมาะวันนั้นวันวันออกพรรษา เดี๋ยวพอดีว่าพี่อยากให้ตั้มไปทำ สังฆทานหรือทำบุญให้วังดูหน่อย เพราะเพราะว่าพี่ รู้รู้อะไรบางอย่างเข้ามารู้สึกอะไรบางอย่างมันมันไม่สบายใจนะตั้มก็เลยบอกได้พี่ได้ได้ผมอยากทำเหมือนกันความใจก็บอกว่าถ้าเราแค่โพสทุกคนแสดงความคิดเห็นนะโอเคมันก็สื่อสื่อใจใจอยู่แล้วแต่มันไม่จบนะครับพี่อยากก็เลยไป ไปที่วัดวัดป่า ตั้มพาไปนะของอาจารย์เขาแหละว่าวัดที่เบิ้ลปทุมราชไปทำไว้นะครับ ก็ทำจนเสร็จพิธีทุกอย่าง จากก็สบายใจกลับมานะครับกลับมาบ้าน คืนนั้นพี่จ่านอนนอนอยู่ข้างล่างกับหมาชั้นชั้นล่างนะกับหมานอนกับเจ้าอ้วน มีเต็นท์อยู่อันหนึ่ง พี่จ่า กำลังเข้านอน พอทิ้งหัวลงแค่นั้นครับพี่น้อง แค่ทิ้งหัวลงรู้สึกเลยว่าตัวเองดิ้นดิ้นไปดิ้นมาแบบ พลิกไปพลิกมาเหมือนกับเหมือนกับโดนอำแต่ไม่อำไม่โดนอำแบบกดนะแต่รู้สึกว่าพี่จ่านอนไม่ได้ ดิ้นไปดิ้นมาพลิกไปพลิกมาได้ยินในหูว่ากกแต้กกแต้กกแต้ตลอดเวลาสาบานได้ในเรื่องจริง นะครับในความรู้สึกตัวเองนะส่วนตัวส่วนตัวนะครับใครเชื่อไม่เชื่อก็ก็แล้วแต่ใช้วิจารณญาณในการรับชมเอานี่คือเรื่องจริงที่อยากจะเล่าให้ฟังกกแต้กกแต้อยู่ในหูตลอดเลยฝันว่ามีหมอนข้าง อันนึงไอ้ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นเป็นอะไร ใครนะที่ที่เออสาธิตสาธิตนะครับใส่เสื้อสีแดงแป๊ดเลยอีกฝั่งหนึ่งเป็นเชนจังหรือคนอะไรที่ขี้เมาขี้เมาหน่อยเนี่ย แย่งหมอนข้างกันแล้ว กล้องอยู่ในหูใจว่ากกแต้กกแต้กกแต้ เอาแล้วสะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนนั้นยังไม่ดึกนะครับอยู่แค่ไม่กี่ทุ่มเอง โอ้นอนไม่ได้ครับ ก็เลยขึ้นไปนอนข้างบน ก็เลยนั่งนั่งนั่งคิดว่าเออเฮ้ยยังยังเหลือยังเหลืออีกหรือวะ อ่ะในเมื่อเองต้องการมาสื่อนะครับต้องการมาสื่ออะไรบางอย่างพี่อยากก็เลยเช้ามาเลยโทรหาเจรินเจริน เมื่อคืนผมผมฝันไม่เชิงฝันแหละผมแค่ทิ้งหัวลงนอนแค่นั้นเองปกติผมนอนหลับยากมากอะไรเงี้ย แต่คิดเรื่องอื่นคิดเรื่องเรื่องงานศิลป์วิจารณ์แหละช่วงนั้นถ้าถ้าเป็นงานศิลป์เนี่ยจะคิดยาวดึกมากถึงจะหลับ พอเอ่อ เช้ามาโทรหาเจรินเจรินก็เลยว่าเออเดี๋ยวคุยเสียปูอยู่เสียปูไปถ่ายหนังอยู่กลับมาว่าจะทำบุญให้เด็กโอ้ก็ดีแต่ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานว่าเออตั้มถ้าถ้าถ้าเองต้องการแค่นี้พี่ก็ บอกให้แล้วนะ นะครับก็ ถือว่าพอคืนคืนต่อมา คืนต่อมาพี่จ่านอนก็มีครูแดนนอนด้วย ครูแดนมาหาครูแดนแล้วก็น้องๆนักแสดงนะมาหา พี่จ่านอนสบายปกตินะครับแต่แดนตื่นเช้ามาแดนบอกว่า เออผมเห็นพี่ดิ้นทรมานมากผมก็ไปช่วยพี่ แต่ในฝันกลายเป็นว่าผมโดนโดนอำเองอะไรประมาณนี้อันนั้นไม่รู้นะของพี่จ่ามันจบไปแล้วตั้งแต่คืนคืนนั้น น่าจะประมาณสี่สี่รอบที่มาหารอบแรกวันวันวันเสียชีวิตขอพี่จ่าไปส่งวันที่สองเฮตั้ม เอ่อบอกเฮตั้มหำโตงคืนที่สาม คืนที่สามนี่บอกเอ่อบอกกกแต้ นะครับและคืนที่สี่เป็นของของครูแดนอ่ะเอาเป็นว่าพี่จ่าเจออยู่สามคืนติดนะครับสามคืนติด เคสนี้มีสามคืนติด นะครับ มีอะไรอีกอ่ะ ก็มีเอ่อของของของครูแดนนะครับก็คงประมาณนี้นะครับคือมาเล่าให้ฟังทำไม พี่จ่าถึงต้องไปบอกเฮียตั้มเพราะว่าตอนที่เขาทะเลาะกันแล้วเฮียตั้มวังดูอยู่กับพี่จ่า วังดูผูกใจเจ็บแค้นมาก พี่จ่าบอกเฮ้ยมันผ่านไปแล้วก็ผ่านมันไม่ได้ผมไม่ยอมชาตินี้ผมจะไม่ขออยู่ร่วมโลกกับมันผมตายผมก็ไม่อโหสิให้มันนี่คือความพูดของตั้มวังดู แววตาของเขาอาฆาตมากเวลาเขาอาฆาตใครเขาจะมองแบบ กูจะเอาเอาให้ได้ประมาณนี้ แววตาตั้มวังดูอยู่ในสายตาอยู่ในความรู้สึกพี่จ่าตลอดเวลาตั้งแต่วันที่เขามาหาก็เลยพยายามทำทุกอย่างให้เขาอโหสิกรรมไปนะครับเขาคงคือเขาเป็นผู้พิการ นะครับจิตใจเขาก็เลยแบบเหมือนกับต้องการอะไรบางอย่างเพื่อเป็นกำแพงต่อต้านให้ตัวเองเอาตัวรอดอยู่รอดได้นะเพิ่งซึ่งพี่จ่าอยู่คนพิการมาเยอะยังมีคนตาบอดอยู่พี่จ่าคนหนึ่งเวลาเขาเอาใจตัวเองเอาใจตัวเองมากนะเปลี่ยนเป็นคนละคน character เปลี่ยนไปเลย ถึงได้บอกว่าเฮ้ยถ้าใครอยู่คนพิการเนี่ย ต้องต้องคอยใช้ใช้น้ำเย็นเข้าลูบตัวเองนะใช้เหตุผลเข้าคุยนะอย่าไปใช้อารมณ์ตามเขาคนประเภทนี้เขาจะใจร้อนมาก คือต่างหน้ามือไปหลังมือตั้มมาดูอีกคนนึงเป็น character ที่ บุคคลสามซิมเอาง่ายๆบุคคลสามซิมซึ่งถ้าใครไม่เข้าใจเขาเนี่ย จะจะเกลียดชังเขามากเวลานั่นนะครับแต่ว่าเขาเขาเสียไปแล้วก็อยากให้คนอโหสิให้เนาะพี่จ๋าก็ขออโหสิให้ตั้งแต่ทำบุญให้ตั้งแต่วันทำศพแล้วก็อธิษฐานทำให้ก็ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพกับทางเจ้ามือปราบทางเจลินนะครับกลับมาก็มาทำสังฆทานกับทางเฮียตั้มแล้วก็เดี๋ยวรอเจลินนะครับถ้าเกิดท่านจะทางเสี่ยปูจะทำบุญเนี่ยพี่จ๋าก็คงจะร่วมด้วยอีกแรงหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็ มันเหลืออะไรคาใจพี่จ๋าอยู่อย่างหนึ่งเหมือนจะเล่าไม่จบเนาะแต่คิดว่าคิดว่าจบประมาณนี้นะครับคือไม่อยากเล่าให้เยอะมากพี่น้องได้ฟังแล้ว ไอ้คนที่ประเภทบอกมาหาพี่จ๋าว่าเมาแสตั้มวังดูต้องย้อนถามเลยครับว่าว่าตั้มวังดูอยู่บ้านใครนะใครไปขออาศัยอยู่บ้านพี่จ๋านะถ้าพี่จ๋าจะถ่ายเขาเนี่ยทุกวันทุกวันเนี่ยรับรองได้แสนอัพตลอดเงินพี่จ๋าได้เดือนละเป็นแสนแน่ๆทำไมพี่จ๋าไม่ทำอย่างนั้นเพราะแคร์สังคมเหมือนกันแคร์ความรู้สึกของคนอื่นเหมือนกันไม่อยากให้ใครมามองแบบนั้นเหมือนกันนะครับเรามีหน้าที่ของเราอยู่แล้วภาระเราอยู่แล้วแล้ววันนี้ภาระที่เขาฝากพี่จ๋าไว้ก็ได้ทำจบแล้วนะครับและคำพูดพี่จ๋าอยู่เขาเยอะมาก อยู่ตั้มมาดูเยอะมากและคุยเขาเยอะมากอาจจะไม่แพ้คนอื่นด้วยซ้ำไปที่คุยกับเขาเยอะที่สุดนะครับมีเวลาอยู่เขาแต่เวลาเขาคุยกับพี่จ๋าเขาจะเป็น character ที่อ่อน เขาจะไม่ก้าวร้าวมีวันนั้นวันที่วันที่เขาต้องไปนะวันที่เขาโกรธแค้นทาง ตั้มมาดูทั้งที่ตั้มมาดูเอ้ยตั้มมังตุ่มไม่ผิดนะครับอันนี้ยืนยันได้เลยว่าเขาไม่ผิดอาจารย์ออสไม่ผิดเพราะว่าแกเมาโอเคอาจจะสร้างความรำคาญให้กับคนรอบข้างแค่นั้นเองแต่ตั้มมาดูเอาคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ใช้ความรุนแรงแทนอารมณ์นะครับนั่นคือนิสัยเขาและแววตาค่าที่เขาจ้องที่เขาคุยพี่จ๋าเนี่ย ค่อนข้างแรงมากซึ่งมันลบมันมีกลับมาหาพี่จ๋าณวันที่เขาเสียชีวิตไปนะวันที่เขามาหาแต่ในในความรู้สึกในฝันนั้นไม่มีความรุนแรง นะครับแต่พี่จ๋าคิดว่าเขาคงมาขอส่วนบุญขอให้บอก คนเหล่านั้นซึ่งไม่ได้ไปงานศพเขานะครับพี่จ่าก็ฝากไปด้วยนะครับไฟใครที่เคยคุกคีกับตั้มวังดูนะครับที่พี่จ่ายังพูดไม่หมดที่พี่จ่ายังไปหาไม่หมดอันนั้นคือเขาไม่มาแล้วนะครับเขาคงจะจบแล้วแต่ว่าถ้าใครคิดได้นะครับมีเวลาทำอะไรบางอย่างที่เป็นการให้ให้กุศลให้ทานแล้วภาวนาจิตนะครับขออโหสิกรรมให้เขาไปเราแค่โพสต์มันทีมันไม่จบนะครับ อันนั้น แล้วแต่ใครจะคิดนะครับอันนี้พี่จ่าเจอมาแล้วแล้วก็หลุดพ้นไปแล้วนะครับมีแต่ความรู้สึกที่ดีว่าเออตั้มเขาเขาไปดีแล้วนะครับเขาไม่สร้างปัญหาให้คนรอบข้างแล้วนะครับสิ่งที่พี่จ่ากลัวคือเขากลัวเอาเอาโรคเชื้อโรคเนี่ยไปแพร่โรคเชื้อโรควัณโรคทีบีเนี่ยเป็นเชื้อโรคที่อันตรายคนที่เคยผ่านการเรือนจำมาจะรู้ดีเขาจะแยกเป็นประเภทโรคร้ายแรงนะครับซึ่งพี่จ่าก็ได้คุยกับคนที่เขาเคยอยู่เรือนจำมาแล้วว่าเออโรคนี้มันอันตรายนะพี่เขาจะแยกตัวเลยนะพี่จ่าก็เลยพยายามแยกตัวเขาไปแล้วเวลาตามตัวเขามาเพื่อให้เขาแยกส่วนแล้วก็เอาตัวเขามารักษานะครับขอให้ทุกคนเข้าใจนะครับอันเป็นว่าคลิปนี้คง เล่าประมาณนี้นะคงไม่มีอะไรติดค้างแล้วคงจะไม่มีเรื่องราวของตั้มวังดูมาเล่าให้ฟังอีกแล้วเนาะอาจจะเป็นคลิปเก่าๆที่พี่จ่าพอจะหาได้หรือได้อาจจะยื้อรื้อฟื้นมาความจำประมาณนี้นะครับเนี่ยก็ขอฝากไว้เกี่ยวกับให้ทุกคนที่ฟังดูแล้วอาจจะไม่เชื่อก็อย่าโจมตีพี่จ่าเลยนะครับอันนี้เราเล่าให้ฟังพี่จ่าทำดีที่สุดแล้วนะครับอันไหนที่ผิดพลาดพลั้งไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมสวัสดีครับ อโหสิ